สวัสดีเช้าวันศุกร์วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็สิ้นสุดสัปดาห์แห่งการทำงานนะครับ ก็ตามเคยครับ ก็มาสวนฟักทอง แต่วันนี้ ไม่ได้ผสมดอกฟักทองครับ วันนี้จะ ถ่ายเช้าหน่อย <coughs> ก่อนนี้ได้ฉีด นมผงเด็ก ซึ่งฉีดตามขอบขอบแล้วก็กลางร่อง เพราะมันลงไม่ถนัด ตรงนี้ได้จ้างผึ้งครับ ให้ผึ้งเขาผสมให้ เพราะว่าคนมาผสมคนผสมมาเจ็ดวันแล้ว ทีนี้ก็ปล่อยให้ธรรมชาติเขาคัดเลือก มันเนื่องจากมันลงไปยาก ดินก็ยัง เป็นโคลนเฉอะแฉะ ลูกไหนที่ผสมก่อนก็จะโตหน่อยครับนี่ ก็จะมีลูกโตกว่านี้ครับ แต่ว่ามันอยู่ด้านกลาง อยู่ข้างใน ก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ดู นี่ครับ เหลืองอลามงามตาเลยครับ มองไปในดอกฟักทองกับผึ้ง แล้วกำลังเก็บเกสรเก็บน้ำหวานดอกไม้ปลังเขา ก็จะจับ ดอกตัวผู้แล้วก็ไปจับดอกตัวเมีย ซึ่งตัวเขานี่ เต็มไปด้วยละอองเกสรคลุก ฝุ่นอยู่นั่นแหละครับ แล้วก็ไปจับดอกตัวเมีย ก็ทำให้เกิดการผสมพันธุ์ นี่ครับ มาดูของฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง นี่ก็เหลืองอลามงามตาเหมือนกัน เหลืองกระทั่งใบแล้วครับ ก็อาจจะเกิดราน้ำค้างมาด้วย ก็นับจาก ผสมเกสรนี่ ถ้าเป็นลูกแล้วก็นับไปประมาณเดือนกว่า ก็จะได้เก็บผลผลิตแล้ว เศรษฐกิจย่ำแย่อย่างนี้ ตลาดปิด ก็ไม่มีคนซื้อแล้วครับคอยว่าคอยว่ากันทีหลังจากเหตุการณ์ วันที่ สิบสอง เมษายน ได้ข่าวว่าเขาจะ เปิดอีกครั้ง แต่ก็ไม่แน่ใจ บางข่าวก็ว่าสามเดือน ก็รอลุ้นครับ ตอนนี้ก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับ ดอกฟักทอง ซึ่งเป็นผลงาน ระยะเวลาสองเดือนกว่า เดือนที่สามเต็มๆก็คือเป็นลูกก็รอให้เขาโต แล้วก็อัดปุ๋ย นะครับ จะลงไปไม่ได้ มันจะแฉะหน่อย หนาครับ เขียว พามาดูบรรยากาศเช้าๆ ปกติปกติก็จะกว่าจะผสมเสร็จก็สามโมง วันนี้ก็ให้ผึ้งเขาทำงานไป เอานมผงเด็กมาล่อครับ นี่ก็เห็นบินอยู่นะครับ ตัวใหญ่ ฝนตกก็เขียวไปทั่ว พื้นปฐพีแล้วครับ พวกหญ้าพวกข้าวที่เคยร่วงก็งอกมาแล้ว วันนี้น้ำค้างแรงครับหมอกแรง ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำทั้งน้ำค้างทั้งน้ำฝน เออ ก็โอเคครับขอบคุณครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยครับ จะอัปเดตทุกวันจนกว่าจะได้เก็บ ถึงวันนั้นราคาตลาดจะเป็นยังไงก็เรื่องของเวรกรรมครับครับขอบคุณครับ